สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับผม AdminPong เนี่ยก็พานะครับรุ่นน้อง
ครับ
มาซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่กัน บอกเลยว่าเงินจริง
งานจริงครับของจริงครับ
ของจริง นะครับ ก็เรียกว่ามาซื้อโน้ตบุ๊กกันในแบรนด์ ASUS แล้วก็ร้านนี้เขามีของรุ่นอะไรนะครับ
อ่าเป็น ROG Flow
แซด สิบสาม
แค่สิบสาม
อ่า ก็ถือว่าเป็น คือเขามองได้สองอย่างก็คือเป็นแท็บเล็ต gaming ที่แรงที่สุดในโลก หรือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก ทู in วัน ที่ถอดคีย์บอร์ดได้ก็ได้ โอเค ตอนนี้เราเนี่ยก็อยู่กันที่ร้านนะครับ Mega Direct ที่จะเห็นว่า เป็นร้านที่ขายเฉพาะแต่ ASUS เท่านั้นนะครับ ถ้าใครอยากได้รุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ ราคาเท่าไหร่เนี่ยมาสอบถามกับการกับทางเจ้าหน้าที่ร้านกันได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวชวนน้องเก่งเข้ามาเลยดีกว่านะครับ ก็ต้องบอกว่า น้องเก่งเนี่ยได้ทำการตั้งใจซื้อรุ่นนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็หาข้อมูลว่าร้านไหนมีของอะไรยังไงของถงของแถมใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็มาเจอกับร้านนี้โดยบังเอิญ ซึ่งเท่าที่ผมรู้มานะครับ
ใช่
ร้านเนี่ยของดีแน่นอนนะครับ เรียกว่าของครบแล้วก็บริการยอดเยี่ยมในย่านของฟอร์จูนหรือว่าพระรามเก้านะครับ ก่อนที่จะพาไปดูอันนี้คือทางร้านเนี่ยเขาเตรียมไว้แล้วให้เราเนี่ยแกะกล่องดูแบบสดๆเลย ขอแบบสัมภาษณ์เบื้องต้นก่อนทำไมน้องเก่งเนี่ยถึงเลือกซื้อนะครับเป็น ROG Flow Z 13 กับราคาตัวนี้สเปค i เก้า
ครับ
สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti หกหมื่นเก้าพัน อ่ะ บอกกันหน่อยเบื้องต้น
คือตอนแรกอะครับเอ่ออยากได้โน้ตบุ๊กที่เป็นพับได้เป็น flip ได้
อ่า
อ่าฮะ
เป็น ทู in วัน
ก็
อะไรก็ว่าไป
ใช่แล้วพอเห็นตัวนี้ออกมาพอดีปุ๊บเฮ้ยมันตอบโจทย์กว่าตัว
อืม
flip อีกเพราะว่า
สเปคก็ใหม่ด้วย
ใช่สเปคใหม่ด้วยแล้วก็ ตัวไม่ต้องคือถ้าเกิดอยากจะใช้ในมุมที่แบบ
แท็บเล็ต
แท็บเล็ต
อ่า
อ่ามันก็ถอดออกมาได้เลยใช้เป็นโหมดเป็นเป็นโน้ตบุ๊กก็ใช้งานได้อ่า
อ่า ก็คือต้องบอกงี้ก่อน มันมีสเปค Core ไอ เจ็ด อะเนาะ
ครับผม
หนึ่งสองสี่ศูนย์ เอช แล้วก็ตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์
ครับ
แล้วก็มี Core i เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เอช กับตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti
ครับ
ต่างกัน หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
คำถามก็คือทำไมเลือกซื้อตัว Core i เก้า เออ
ต้องไปให้สุดพี่
ไปให้สุดใช่ไหม
อ่า
ซื้อทั้งทีต้องสุด
ไหนๆก็แพงแล้วก็ต้องไปให้สุด
มันก็ต่างกันหมื่นเดียวเองวะอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าประมาณนั้น
ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ผมชอบนะ คนแบบ คนชอบซื้อของนี้มันใช่เลย สไตล์ผมเลยอย่างนี้นะ ต้องตัวท็อป แล้วก่อนหน้าเนี่ย ใช้โน้ตบุ๊กอะไรแนวไหนมาบ้างบอกได้ปะ
ส่วนมากคืออ่าต้องบอกว่าจริงๆใช้เป็นโน้ตบุ๊กของออฟฟิศซะเยอะ
อืม ก็เป็นโน้ตบุ๊กปกติ
ใช่ก็เขาให้รุ่นไหนมาก็ใช้รุ่นนั้นอะไรไปตามนั้นอ่า
อ๋อ เพราะก็เป็นโน้ตบุ๊กทำงานทั่วๆไปปะ
ใช่ ทั่วๆไปใช่
อ่าไม่ได้แบบซับซ้อนหรือว่าเล่นเกมอะไร
ใช่พอดี
อ่า
พอเราเลือกอยากได้โน้ตบุ๊กเป็นของตัวเองสักเครื่องหนึ่งเนี่ยก็เลยอ่าเอาตัวที่มันดีไปเลยไม่คุยบ่อยอยู่แล้วถูกไหมพี่
อืม อ่า คราวนี้เดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มแกะแล้วก็ ตรวจของตรวจของกันนะครับ แล้วก็ดูว่ามีของแถมอะไรบ้างตอนนี้ขอผมขอเช็คของก่อนนะครับผม เช็คของกันก่อนนะครับเออตามปกติเวลาเราซื้อของก็ต้อง เปิดกล่องดูว่าข้างในอะไรยังไงนะครับว่ามันเรียบร้อยไหมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็ถือว่าโดดเด่นเลย เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยตัวแท็บเล็ตเองเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลกรัมนิดๆ แล้วก็เมื่อรวมกับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยคือ ก็ยาวประมาณหนึ่งกิโลกรัมอยู่ดีกิโลกรัมกว่าๆนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องเลยที่ค่อนข้างเบา แต่ว่าเห็นครั้งแรกนะตอนที่ผมเคยรีวิวอะนะ ตกใจว่าเฮ้ยกล่องมันใหญ่จังวะไหนว่าเป็นแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่าพอแกะข้างในมาปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าอ๋อเขา
มีเยอะ
packaging เนี่ยมันหรูหราสมราคามันไม่ใช่แบบเป็นกล่องลูกฟูกปกติมันมีกล่องซ้อนกล่องนะครับ
ครับ
เฮ้ยมันเป็นกล่องที่แบบ
เท่
พิเศษอะเท่อะเรารู้เลยว่าแบบ ROG คือเป็นตระกูล gaming อะเนาะขั้นสูงของตัว ASUS เขา แล้วตัว Flow เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ใหม่ ถ้าเป็นปีก่อนก็จะเป็นอ่าตัว เอ็กซ์ สิบสาม
<laughs> ครับ
ตอนนี้ก็เป็น แซด สิบสาม แล้วนะครับอ่านี่คือตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มี slip case ของเขานะ แล้วก็มีอันนี้เป็นพวก power cord adapter นะครับ ประมาณนี้ แต่ทุกอย่างจะดูว่ามันไม่ใช่โน้ตราคาแบบ ไม่เหมือนทับปกติทั่วไปเห็นไหมเออดูพรีเมียมกว่า อันนี้คือดูก่อนนะ นี่คือใหม่เลยนะ
ครับ
ใหม่เลยนะ ไม่เคยแกะมาก่อนนะครับ เออ อ่านะให้พี่รบกวนแกะให้หน่อย แล้วเราก็มาเช็คของกัน เดี๋ยวระหว่างนี้ผมอาจจะ พามาดูตัวนี้ก่อน นี้ก็เป็น power cord นะครับ อธิบายนิดนึงตัวนี้จะเป็นตัว อะแดปเตอร์แบบ Type C พี ดี แล้ว
อ๋อ
น้องเก่งน่าจะชอบ เพราะว่ามันเอาไปชาร์จอะไรก็ได้เนาะ
ครับ
ชาร์จมือถือที่เป็น Type C นะครับ หรือว่าตัวที่เป็นแท็บเล็ต Type C ทั้งหมดเลย เออ โดยตัวอะแดปเตอร์เนี่ยเป็น พี ดี แบบ หนึ่งร้อย วัตต์
อือฮึ
ฉะนั้นไปชาร์จอะไรก็โคตรเร็ว
โน้ตบุ๊กใหม่อย่างเงี้ยครับเราควรเช็คอะไรบ้างครับพี่โป้ง
อืม โน้ตบุ๊กใหม่เนี่ยขั้นแรกเลย ก็คือเช็คตัว packaging เลยครับ ตัวกล่อง
ครับ
กล่องเนี่ยจะต้องในสภาพที่ดี perfect เลยก็จะดี ถ้ามีถ้ากล่องนอกมีรอยบุบบ้างเข้าใจว่ามันอาจจะแบบทางขนส่ง แต่ว่ากล่องข้างในเนี่ยก็คือจะต้องใหม่ เอี่ยม คือเนี่ยได้กลิ่นใหม่เลยตอนเนี้ย ได้กลิ่นแบบกลิ่นจากโรงงานอ่ะ
กลิ่นออก
เออกลิ่นออกเลยเนี่ย
อ๋อต้องเช็คกลิ่นด้วย
ใช่เช็คกลิ่นก่อนว่าเฮ้ยมันมีกลิ่นใหม่ของแบบสินค้าไอทีไง
ครับผม
เราก็จะคุ้นเคยกันว่าอ๋อมันเป็นยังไงอ่ะมันจะมี
อืม
แล้วก็พวกนี้พลาสติกพวกนี้นะครับ คือแกะครั้งเดียวรู้เรื่อง ไม่สามารถแกะแล้วมันเหมือนเดิมได้อีกต่อไปเลย
แพ็คไม่ได้แล้วรีแพ็คไม่ได้แล้ว
ใช่นี่ใช้กันในหลายแบรนด์นะเรื่องของตัวพลาสติกตัวเนี้ย
ครับผม
มันจะแพ็คไงก็ไม่เหมือนเดิม เราจะรู้ได้เลย จะมีในเรื่องของตัวบางทีเขาจะมีตัวสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์นะครับ เป็นตัวอ่าใช่
header
header บอกถึงฟีเจอร์ต่างๆ ซึ่งตรงนี้เราก็แกะได้เลย แต่ว่าบางทีเป็นเครื่องโชว์ก็คือเขาจะเอามาพับอย่างนี้ขึ้นมาใช่ไหม
อ๋อ
ขออนุญาตนะครับ ทำนี้ขึ้นมาแล้วก็เอาไว้โชว์หน้าร้าน แล้วมีแผ่นแผ่นแผ่นรองนี้
พันรอยด้วย
นะครับ นี้แต่ว่าอันนี้เราซื้อเองใช้เองคงไม่โชว์ใครเนาะพามาดูตัวฟีเจอร์ก่อนจริงๆ เชื่อว่าคนเสียตังค์หกหมื่นเก้าพันอ่ะจะต้องดูมาเยอะแหละ
ใช่
แต่ว่าผมขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ซี พี ยู ตัวใหม่นะครับ แบบ Hybrid Core
ครับ
เอ่อ สิบสี่ Core ยี่สิบ Thread
ครับผม
ทำงานแบบ P Core E Core เนาะเอาว่าเป็น ซี พี ยู เบอร์แรงของทาง Intel แล้วก็ล้ำที่สุดแล้วในตอนนี้ รองรับตัว ROG เอ็กซ์ จี Mobile ก็คือการ์ดจอแยก gaming ของเขา ถ้าเงินยังเหลือก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ
ตอนนี้มีมีเข้ามาบ้างยังครับตัว เอ็กซ์ จี Mobile
เออต้องอันนี้ผมไม่แน่ใจอะ
ผมไม่เคยเห็นเลยนะตัวนี้
มาถามพี่แล้วกันว่าตัวขายแยกมันมันเคยมีไหมครับ
มีแล้ว ตอนนี้ยังครับ
ตอนนี้ยังโอเค แสดงว่าของก็ค่อนข้างขาดนะครับ
ดีแล้วครับดีแล้วที่ไม่มี
อ่าโอเคไม่เสียตังค์นะครับ ตัวแรมเนี่ยก็เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ คือ on board มา
ครับ
มันก็จะเรียกว่ามากกว่าตัว ดี ดี อาร์ ห้า ปกติที่เป็น สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ก็ถือเป็นข้อดี
สามารถอัพได้ไหมครับแรม
อ่า ตัวนี้เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า หมายความว่ามันอัพไม่ได้แล้ว มัน on board มาเลยนะครับ
อืม
แต่ก็ถือว่าเพียงพอแล้วมั้ง ตัวนี้ สิบหก กิก ตัว Vapor Chamber เรื่องของระบบระบายความร้อน ผมบอกตรงๆ ตัวนี้ผมไม่ได้แกะ เพราะว่ามันแกะยาก คือถ้าเป็นระบบปกติเราก็จะแกะข้างล่าง แล้วก็
อือฮึ
ทำการดูว่าข้างในมันเป็นไงบ้าง แต่อันเนี้ยก็คือตามที่เขาบอกเลย เป็นแผ่นเพจโลหะ แล้วก็มี พวกชุดระบายความร้อนจัดเต็มนะครับ จอเนี่ยจะเป็น Full เอช ดี หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไปทำงานนะครับ หรือว่าไปเล่นเกมก็ลื่นไหลแล้วก็เหมาะสมแล้ว น้ำหนักเนี่ยอย่างที่บอกไป หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัม ตอนที่เป็นแท็บเล็ตนะ แล้วก็ความบาง หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร ก็ถือว่าเบาและบางมากๆ ในกรณีเป็นแท็บเล็ตนะครับ มันยัด Core ไอ เก้า ลงไปได้อะถือว่าเจ๋งมากๆนะครับ Must Switch ก็คือว่าการที่บังคับใช้งานจากการ์ดจอแยกเท่านั้น ไม่ต้องสลับการ์ดจอไปมา ก็ทำให้มันแบบมันแรงยิ่งขึ้นไปอีกนะ แล้วก็มีเรื่องของตัว เอช ดี อาร์ ของตัว Dolby Vision แล้วก็เรื่องของเสียงเป็นระบบ Dolby Atmos Wi-Fi หก อี นะครับ Thunderbolt สี่ คือผมว่ามันก็เป็นที่สุดของแท็บเล็ต gaming หรือว่าตัวที่เป็นโน้ตบุ๊ก ทู in วัน แล้วในยุคนี้เลย ถามว่าแล้วถ้าเก่งอยากได้ที่เป็นโน้ตบุ๊กประมาณนี้แล้วยี่ห้ออื่นมีไหมอ่ะ ไม่มี
ครับ
ฉะนั้นน้องเก่งไม่ต้องคิดเยอะ ซื้อตัวนี้ถูกต้องที่สุดแล้ว ครับ
ในด้านของซอฟต์แวร์
โอเค อืม
อันนี้คือ Windows Windows แท้เลยถูกไหม
Windows สิบเอ็ด แน่นอนครับ เดี๋ยวนี้เข้ามาแบบ bundle มา Windows สิบเอ็ด
เอามากับตัวเลย
Home แล้วตัวนี้ จะได้ตัว Office ด้วย Home and Student สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
Word Excel PowerPoint คือใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปซื้อแล้ว มันอยู่ในนี้แล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัว ของแถมที่ร้านให้มาดีกว่าระหว่างรอเครื่องเขากำลัง set up อยู่นะครับผม ตัวอันนี้ผมถามก่อนต้องมันสำคัญมากๆ อันนี้เป็นทางทางร้านแถมให้หรือว่าทาง
ทางร้านไหน
ทางร้านแถมให้นะ
ว้าว
ได้หูฟังตัว gaming ตัว TUF Gaming ด้วยนะครับ เออผมบอกบอกราคาได้ไหมครับ
อ่า
สองพันห้าร้อยละกันไม่ต้องบอกราคาแบบเป๊ะๆก็ได้นะ สองพันห้าร้อย แล้วเมาส์นี่แหละครับ
แล้วตรงนี้จะซื้อขายกันก็สามร้อยบาท
อ๋อสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกของพรีเมียมและเป็นเสื้อของทาง Intel
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นถุงผ้าครับ ผมก็ถือว่าถุงผ้า ROG นะครับ แล้วก็ตัวแฟลชไดรฟ์สามสิบสองนะครับ เออเอออย่างหนึ่งเป็น Type A เนาะ แต่ว่าตัวนี้มี Type A นะครับ
อ๋อมีครับ
เออ เห็นบางๆแบบเนี้ยปกติแล้วถ้ายี่ห้ออื่นอ่ะชอบตัด แต่ว่า ASUS ตัวนี้เป็นตัว gaming ก็ยังให้มาอยู่ แล้วก็ตัวนี้แผ่นรองเมาส์ นะครับ แล้วก็พิเศษจาก ASUS ประเทศไทย ผมไปถ่ายเข้ามา เอ้ย ไปขอเข้ามานะครับ จะเป็น เอ่อเรียกว่าอะไร หมอน
หมอนใช่ไหมพี่
ROG นะครับ ของทาง ROG X IKEA
เหมือนจะเปลี่ยนเป็นเสื้อได้ด้วยหรือเปล่า
ประหลาดมากนะครับ เป็นหมอนที่สามารถเปลี่ยนเป็นเสื้อได้
ครับ
ผมเห็นเห็นครั้งแรกในชีวิตมันอะไรวะ แล้วผมก็ไปขอทาง ASUS เข้ามาว่าเอ้ยให้ของพรีเมียมหน่อยเวลาแบบผมพา เพื่อนๆเนี่ยมาซื้อกันนะครับ ก็มอบให้น้องเก่งเลยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวนี้มันเป็นแท็บเล็ตที่มีคีย์บอร์ดแยก detachable นะครับ ที่พิมพ์ได้ดีมากตัวหนึ่งเลย ถ้าเพื่อนๆเคยไปจับพวกโน้ตบุ๊กทรงประมาณเนี้ยหรือว่าแท็บเล็ตที่เป็นคีย์บอร์ด detachable ประมาณเนี้ยนะครับ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะค่อนข้าง distance key มันต่ำแต่ว่าตัวของ
ครับ
ROG เนี่ยเขาเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ไงเขาเลยออกแบบว่า ปุ่มเนี่ยมันควรจะต้อง response กับเกมเมอร์ได้ดีที่สุด ก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่พิมพ์ได้ดีที่สุดแล้วตัวหนึ่งกับการเป็นโน้ตบุ๊กแบบถอดคีย์บอร์ดได้ มีไฟ อาร์ จี บี นะครับ แบบ All Zone ก็คือว่าเปลี่ยนไฟได้เป็นทั้งโซนไปเลย ตัว touchpad ที่ดีที่เหมาะสม ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้น้องเก่งเคยไปลองจับตามร้านทั่วไปปะตัวจริงอะนะ
ตัวตัวนี้ใช่ไหมพี่เคยเห็นอยู่ครับ
ใช่ใช่ เคยไปจับตัวจริงยัง
เคยเคยไปจับแล้ว
เออ ที่ผมจะบอกก็คือว่า มันพรีเมียมแบบ เอ้ยหกหมื่นเก้าถามว่าสูงไหมสูง แต่พอเราจับตัวจริง อ๋อโอเคเรา get แล้วเห็นตรงนี้มันก็พรีเมียม่
ใช
อ่าตรงนี้ก็เป็นแบบเป็นผ้าสักหลาดนะครับมีลวดลาย
ครับ
ROG รุ่นพิเศษของเขานะอ่าก็เป็นตัว Z สิบสาม ข้างในนี่ก็เป็นตัวโลโก้ ROG ตรงนี้นะครับ เป็นแบบ กึ่งกึ่งยางสัมผัสแล้วมันแบบนุ่มมือดี ตัวเครื่องเองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเป็นโลหะ ซี เอ็น ซี เนี่ยทั้งตัวเครื่องเลย ฉะนั้นแล้วก็ไม่แปลกใจว่าอ๋อราคามันก็สมราคา
ครับ
นะ ก็จริงๆตัวนี้ค่อนข้างเฉพาะทางนะ ในมุมของพี่แล้วกันเนาะพี่ครับผมต้องการซื้อโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งเล่นเกมราคาสักหกหมื่นกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนมากตัวผมเองเนี่ยก็จะแนะนำว่าเอ้ยก็เป็น ROG Strix ไปสิเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยแรงจอใหญ่ใช่ไหมแต่เนี่ยคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กแบบเนี้ยว่า ต้องเป็นคนพิเศษอย่างน้องเก่งที่แบบ เฮ้ยผมต้องการเพราะมัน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 เท่มันสวย
ส่วนตัวคือเน้นพกพาด้วย
อ๋อแต่อันนี้บอกเลยนะควักมาจากกระเป๋านะคือเท่นะ
อ่าผม อ่า
สาวๆนี่กรี๊ดเลยนะ
ครับ
นะครับผมเอาไว้ทำหล่นใส่เท้าเขา ไม่คือมันเท่จริงๆ คือพี่เคยเอาไปรีวิว แล้วก็ไปเอาไปแบบร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มองกันส่วนมากเป็น Surface อะไรอย่างเงี้ย
น่าจะยากอะ
แต่ว่าตัวนี้เป็น ROG แล้วก็มีไฟข้างหลังด้วย อาร์ จี บี นะครับ
ตอบโจทย์สำหรับการพกพา
ตรงแผ่น พี ซี บี นะครับ แผ่นแผ่นวงจรแล้วกัน แผ่น พี ซี บี วงจรด้านหลังเนี่ย มันก็วุบวับ sync ไฟกับตัวคีย์บอร์ดได้ แล้วก็ตัวนี้เป็น wallpaper แบบ sync ไฟด้วยนะ ทั้งหมดทั้งตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมหมดเลย แล้วกางหน้าจอได้เยอะมากๆ เดี๋ยวกางให้ดูกัน ด้านบนก็เป็นเรื่องของตัวช่องระบายความร้อนสองช่อง เป่าออกทางด้านบนเนี่ย อันนี้ดีไซน์ได้ดีแล้ว ก็คือความร้อนจะต้องเป่าออกด้านบน ปุ่ม volume ปุ่มในส่วนของตัว power นะครับ จะเป็นตัว fingerprint ด้วย มี ยู เอส บี Type A ช่องต่อหูฟังนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่ามีตัวโลโก้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัว อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ Intel Core ไอ เก้า เออ ไว้เรียกว่าไว้ขิงเลยว่า แรงแน่นอน อันนี้ถามก่อน อยากรู้เป็นส่วนตัวนี้
ครับ
แกะไหม
ไม่แกะสิพี่จะแกะทำไม
ไม่แกะไม่แกะนะ อ่า โอเค ไม่บางคนแบบแกะสติกเกอร์ไง เลยถามดูก่อน ไม่แกะก็เห็นเลยว่าเป็นแท็บเล็ต Core ไอ เก้า นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเห็นว่าจะมีพอร์ตเนี่ยเป็น Thunderbolt สี่ หนึ่งพอร์ตนะครับ ตรงนี้ แล้วก็อีกช่องหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัว เอ็กซ์ จี Mobile มันจะเป็นพอร์ตพิเศษสำหรับตัวการ์ดจอแยก แต่ว่าใน เอ็กซ์ จี Mobile เนี่ยมันก็จะมี Type C อยู่อีกช่องนึงด้วยนะ สรุปก็คือเราจะมีตัวฟอร์มที่เป็น Type C เนี่ยสองช่อง แต่ช่องบนเนี่ยจะเป็น Thunderbolt สี่ ส่วนอีกช่องหนึ่งจะเป็น Type C สามจุดสอง
ไว้ใช้งาน
คราวนี้อันนี้พี่บอกน้องเก่งก่อนที่ต้องระวังก็คือตัวนี้มันเป็นแบบลักษณะเป็นยางดึงดึงออกได้
หลุดง่ายใช่ไหมพี่
มันมีโอกาสที่จะหลุดได้ ฉะนั้นบางทีหยิบจับจากกระเป๋าเนี่ยต้องระวังนิดนึง คือมันไม่หลุดง่ายหรอกมันต้องให้นิ้วแงะ
ครับ
แต่ว่าบางทีเราอาจจะไป
เผลอ
รูดเผลออะไรเงี้ยเลยบอกน้องเก่งไว้ก่อน เอส เอส ดี เนี่ยมันจะเป็นแบบตัว เอ็ม พอยต์ ทู สองสองสามศูนย์ ก็คือจะเป็นไซส์เล็ก นี่คือช่อง เอส เอส ดี ของเขานะครับ ซึ่งดูแล้วดูทรงของเขาแล้วคือเขาไม่ตั้งใจแหละว่าไม่ให้ user เนี่ยแกะด้วยตัวเองแน่ๆ ตัวนี้จะเป็นช่อง micro เอส ดี card นะครับเขาแอบซ่อนไว้ข้างหลัง
เสียบได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ สอดเข้าไปได้เลยปุ๊บ
เป็นอะไรเป็น card reader
เป็น card reader ในตัวใช่ครับเผื่อจะอยากเพิ่มความจุหรือว่าอ่านการ์ดจากมือถืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นี่คือเรื่องของชุด mechanic ของตัวบานพับของเขานะ
ดีแข็งแรงมาก
ต้องแข็งแรงแล้วก็หนืดมือประมาณนึง สู้มือสู้มือ
เดี๋ยวจะไปพับละ
สู้มือประมาณนึง แล้วก็ระวังคือที่เห็นมาเนี่ยบางคนแบบเอาของไว้วางหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพับ อันนี้ต้องระวังคือถ้าน้องเก่งใช้คนเดียวน้องเก่งก็รู้อยู่แล้ว แต่ถ้าคนอื่นเขาไม่รู้กับเราไง แล้วก็ลำโพงซ้ายและขวามันอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผม
ตัวคีย์บอร์ดเองก็เป็นแบบ จะปรับราบก็ได้
ครับ
หรือว่าจะปรับ เอียงก็ได้นะครับ
ชัน
แล้วก็ถอดแบบแม่เหล็กได้แบบนี้ วิธีการถอด
ครับ
ต้องกดไว้ด้านหนึ่งแบบนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมา
อืม อ๋อ
ถ้าเราพยายามดึงจากตรงกลางโดยตรงเนี่ย มันจะแน่นมากๆ
ครับ
มันจะมันจะไม่ healthy กับตัวเครื่อง
ครับ
เราต้อง
<laughs> ค่อยๆ
กด
อ่า
มุมหนึ่งแล้วดึงขึ้นมา
ครับผม
เออ นี่บอกเทคนิคไว้ก่อน บางคนเห็นแบบไปจับเขาไปลองที่ร้านแล้วบอกเอ้ยไปยอม
ได้ครับ
มันแน่นเลยพี่
อืม
คือเดี๋ยวก่อนครับน้องดึงผิดมันต้องดึงจากข้างๆ ดึง
อ๋อจะมีวิธีการดึงเหรอครับ
ใช่ เสียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ ด้านหน้าเห็นว่าเนี่ยเป็นขอบหน้าจอบางเฉียบเลยนะครับ มีเรื่องของตัวกล้องเว็บแคมนะครับ แล้วก็ไมโครโฟน ติดตั้งเอาไว้แบบวิดีโอคอลประชุมงานเดี๋ยวนี้ใช้งานวิดีโอคอลปะ ประชุมออนไลน์
มีบ้างครับมีบ้าง
เออมีบ้างอะเนาะเดี๋ยวนี้ก็ต้องแบบ เราทำงานทุกที่อยู่แล้ว เวลาพับเก็บก็ ประมาณนี้
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นกำมะหยี่อย่างดี อ่ะให้ให้น้องเก่งลองถือก่อนดีกว่าให้ไปเรื่องอื่นก่อนน้ำหนักคิดว่าเป็นไง
โอเคนะครับผมถ้าเทียบกับโน้ตบุ๊กปกติทั่วไปเนาะ
เออ อืมใช่ครับ น้ำหนักก็ถือว่า
ก็ถือว่าเบาเลยแหละ
เมื่อ
เมื่อรวมคีย์บอร์ด
ใช้งานกับตัวคีย์บอร์ดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหก กิโลกรัม
ครับผม
ส่วนตัวเครื่องเปล่าๆเนี่ยชั่งจริงๆเลยนะ หนึ่งจุดหนึ่งแปด กิโลกรัมแบบเป๊ะๆ
ครับ
แล้วก็ถ้ารวมกับอะแดปเตอร์เนี่ยผมคิดว่า สอง กิโลกรัมได้
อืม
มีกล้องหลัง
อ่าฮะ
คือจะใช้งานเป็นแท็บเล็ต กรณีที่ถ่ายรูปก็ได้นะครับ ตามสไตล์ของแบบ ที่เป็นแท็บเล็ตที่สามารถสลับกล้องไปมาได้ หรือว่าประชุมออนไลน์ก็ได้นะที่แบบสลับกล้องไปมาได้นะ แล้วก็จะเห็นถึงตัว detail ของตัวเครื่องต่างๆนะครับเนี่ยตัว Republic of Gamer ตรงนี้จะเป็นทำพื้นที่ยื่นออกมาทำให้เรากางหน้าจอได้ง่าย เราไม่ต้องไปหาที่แงะมากมายนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ความดีของเขาก็คือสามารถกางได้หน้าจอนะได้ค่อนข้างเยอะ นะเยอะ เยอะมากๆนะครับ อย่างนี้เลยแต่ตรงนี้ก็ต้องระวังคนรอบข้างเหมือนกันอย่าไปกด
อืม กด หักได้
จริง อันนี้ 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 คือถ้าเราใช้คนเดียวเราไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้า สมมุติที่บ้านมีเด็กเล็กสมมตินะ ก็เคยเจอแล้วว่า อ๋อ เขาไม่รู้ เราเองอ่ะต้องระวังนะครับ อันนี้ผมดูไปเนี่ยก็คือเช็คเครื่องไปเลยว่า มันเนี่ยมี ร่องรอยอะไรไหม แต่ถ้าปกติแล้วเนี่ย แกะมาขนาดเนี้ยนะ
อืม
ถ้ามันมีรอยนะ ผมต้องกลับไปโรงงานที่นู่นเลยอะนะ จากโรงงานแล้วแหละ แต่ดูจากเรียกว่า ต่างๆเนี่ยของตัวเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาหลัง ด้านบนนะครับ รอย cutting ต่างๆของเครื่องจักร ซี เอ็น ซี เนี่ยขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เท่าที่ผมจับมาแล้วกันนะ ก็ต้องบอกว่า ASUS เนี่ยเขางานประกอบดีอยู่แล้ว เรียกว่าเราแกะมาเมื่อกี้นี้ไม่มีฝุ่น ไม่มีรอยนิ้วมือด้วยซ้ำถูกไหมเออ
ครับ
เพิ่งมีเมื่อกี้นี่แหละที่จับ <laughs> ข้างหลังไปนะ นี่คือวิธีการสลับผมนะ ก็คือเช็คของเบื้องต้นด้วยว่า แกะแล้วมันใหม่ แล้วก็ทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยคือถือว่าดี เพราะอย่างไรก็ตามเนี่ยเวลาเราซื้อของจากร้านสินค้าทีเนี่ยมันจะมีเรื่องของนโยบาย ถ้าเครื่องมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย เราก็สามารถทำการ เคลมเครื่องกับทางร้านได้เลยภายใน สิบสี่ วัน เป็นเรื่องปกตินะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่านศูนย์นะนะ แต่ว่าถ้าหลังจากติดไว้แล้วเนี่ย ถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องโทร on site service เขาจะมีตัวซอฟต์แวร์เบื้องต้นนะครับ ตัว MyASUS เนี่ย มันเหมือนกับตัวเป็น utility เนี่ย คอย check up ของตัวเครื่อง อย่างน้อยสุดเนี่ย เราสามารถรู้ว่าอะไรหรือว่ามันมีปัญหาจากสิ่งใดก่อน ถ้ามีปัญหานะ แล้วเราก็สามารถติดต่อกับทาง call center ได้เลยตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปเลยเนาะ
ได้ครับ
หมายความว่ากดยอมรับไปเลยเขาต้องใช้อยู่แล้ว Consumer Service นะครับ นอกเหนือจากตัวอัปเดต driver ได้ ใช้ตัวมือถือเป็นกล้องเว็บแคมได้ sync ข้อมูลกันได้แล้วกับตัว Android iPhone เนี่ย มันจะมีอีกอย่างหลายอย่างเลยในนี้ ก็คือตัวนี้คอยเช็คว่า ซี พี ยู พัดลม Memory หรือว่าอื่นๆเนี่ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ถ้ามัน check up แล้วมีปัญหาเนี่ย ก็เวลาคุยกับทางศูนย์หรือว่าแจ้งเนี่ย จะได้ อ๋อ นี่ผมดูในนี้แล้ว มันมีปัญหาจริงๆใช่
ปัญหา จากตรงไหนอะไรอย่างนี้
ในเบื้องต้นสำหรับคนที่เป็นแบบอาจจะเป็น user ไปเลย ไม่รู้เรื่องคอมพิวเตอร์มากมาย ผมว่าตรงนี้ถือเป็นข้อดี เพราะว่าไม่ได้ไม่ใช่ว่ามีโน้ตบุ๊กทุกแบรนด์ทำแบบนี้นะ
อ๋อ
แต่ว่าทาง ASUS เขาก็ใส่ใจ นี่คือเป็นซอฟต์แวร์อีกหนึ่งตัวนะครับของเขาที่เราเนี่ยก็ต้องเข้ามาแวะเวียนแหละ ดูอัปดงอัปเดต driver หรือว่าตัวเฟิร์มแวร์ต่างๆ ก็คือเป็นตัวเรียกว่า hub center ของเขาเลยในการใช้งานทุกๆอย่าง แต่มันก็จะแยกกับตัว Armoury Crate ของเขาอีกทีหนึ่ง ตัว Armoury Crate เนี่ยจะเป็นตัวซอฟต์แวร์ Utility ในการจัดการ Gaming พวกการปรับโหมดการใช้งานต่างๆนะครับ หรือว่า Monitoring ดูว่าตัวเครื่องเป็นอะไรยังไงบ้างอ่าแต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก ASUS ปกติจะไม่มีซอฟต์แวร์ชุดนี้มาให้ ก็ Exclusive เฉพาะตัวที่เป็น gaming เท่านั้น ปรับโฟงปรับไฟด้วย
เร่ง เร่ง speed ได้
ใช่เร่ง speed ได้แล้วแต่เราเลย Aura Wallpaper ก็สามารถ set up ได้นะครับ ก็จะมีให้เลือกประมาณหนึ่ง แล้วก็สามารถโหลดเพิ่มเติมได้
ครับผม
ขออนุญาตเปิดให้ดู เพราะมีแค่ตอนนี้มีแค่มีแค่แบรนด์เดียวที่เป็นแบบนี้
ครับ
อ่าเห็นไหมมันก็จะมีความ sync กับไฟ หรือว่าถ้าน้องเก่งอนาคตซื้อพวก gaming gear ของทาง ASUS ROG มาอีก ไฟมันก็จะ sync กันได้หมดเลย
ครับ
เออเขาก็พี่ใช้คำว่าพี่เขาหาทำเนาะไอ้ wallpaper เนี่ย เออ ซึ่งผมเองก็คิดว่า เออ เฮ้ยหกหมื่นเก้าสมราคากับตัวตัวท็อปสุดในตลาดณตอนนี้นะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัว sleeve case เป็นตัวกระเป๋าของทางรุ่นนี้โดยเฉพาะโดยเฉพาะเลยเพราะว่ามันจะ sizing มันจะลงกัน
พอดี
ซึ่งข้างในเองเนี่ยขออนุญาตเปิดให้ดูเนาะ คือมันจะพิเศษอ่ะ มันจะพิเศษก็คือว่า มันจะเป็นกระเป๋าที่ซ้อนกระเป๋าอีกรอบหนึ่ง
เอาไว้ทำอะไร
คือกระเป๋าเนี่ยไว้ใส่ตัวเครื่องกับตัวนี้ อันเนี้ยไว้ใส่พวกอะแดปเตอร์หรือว่าของอื่น แต่คราวนี้วิธีการติดตั้งของมันเนี่ยจะมีการเกี่ยวกันระหว่าง
กระเป๋าสองใบ
กระเป๋าสองใบนี้ฮะเห็นหูเกี่ยวปะ นะเวลามันใช้งานมันจะเป็นลักษณะแบบนี้
แยกกัน
ใช่ แล้วก็ข้างในก็จะมีเป็นลักษณะสายสะพายอีกหนึ่งเส้น
อ๋อ
ตรงนี้
ครับ
แขวนแล้วก็ติดไปอย่างนี้
อืม
หาทำไหม
ครับ
เออ หาทำนะครับ ถือว่า มันไม่ได้หาทำแค่ตัวเครื่อง มันหาทำในกระเป๋าเลยนะครับผม
แสดงว่าใส่ใจ
เออเรียกว่าใส่ใจรายละเอียดแล้วกันนะครับว่ามัน
อ่า
มันพิเศษจริงๆ อ่ะ ไม่ชอบไม่ชอบแบบสะพายก็เอาแบบเป็นหูหิ้วก็ได้
ได้อ๋อ
คุณก็เปลี่ยนเอา adjust เอาเองได้
ครับ
adjust ตั้งแต่ตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ ยันที่หูหูจับเลย
อืม
เออ ผมว่าตัวนี้เขาใส่ใจ หรือว่าน้องเก่งจะใช้เป็น slip case คือมีเป้ใบใหญ่ใช่ปะแล้วใส่ข้างหลัง
ตัวใหญ่
ก็ก็ทำได้เหมือนกัน ผมว่า เออเขาตั้งใจนะเขาตั้งใจนะเรียกว่าทีม ROG เนี่ยทำงานกันอย่างหนักเลย ตั้งแต่ตัวเครื่องยัน accessory
อืม
เออ เออ อันนี้ผมว่าดี ผมว่าดี
ยันยันกล่องบรรจุด้วย
ไอ้ยันของจุมันจะต้องดูแบบเป็นเนื้อเดียวกันแบบ เราคนซื้ออะเนาะ
ครับ
เปิดมาครั้งแรกรู้สึกว่า เฮ้ย เรา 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 proud กับการซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ เออ คราวนี้น้องเก่งเนี่ยชอบอะไรในตัวเนี้ยอ่ะถ้าให้ถามแบบคนคนเสียตังค์จริงๆอ่ะ คนเสียตังค์ซื้อเองอ่ะ เอาสิ่งที่ชอบอ่ะ
อ่าอย่างแรกเลยผมชอบดีไซน์
ดีไซน์อ่าโอเค
แน่ๆ
อ่าแน่ๆ
เพราะว่า
หูนู่นนี่นั่น
ใช่มันมันอย่างที่บอกมันแยกแยกเป็นชิ้นออกมาได้
อ่าครับอะไรอีกอะไรอีก
อ่าฮะใช่ อ่าแล้วก็ในเรื่องของสเปคแหละครับเพราะว่า
สเปคสุดทาง
มันทำได้ทุกอย่าง
ใน sizing นี้ อ่า
ใช่
โอเค อะไรอีก อะไรอีก
ใช่ ผมมองโน้ตบุ๊กที่ พกพาสะดวกอะพี่
อืม
ผมมองโน้ตบุ๊กที่พกพาสะดวก
อ๋อโอเค คือมันเล็กแล้วมันแรงด้วยในเครื่องเดียว
ก็เลย ด้วยด้วยตอนแรกแหละผมก็ยังกังวลตอนที่เห็นตอนแรกอะเนาะ
อ่า
ผมก็ชอบแหละในเรื่องของดีไซน์อะไรอย่างก็ยังกังวลเรื่อง
อืม เออ มันคือเรื่องกังวลออกได้
ราคา อะไรเรื่องของความร้อนอะไรหลายๆอย่างด้วย
อ่า
อะไรที่โป้งแนะนำด้วย
คือ
ก็เลย
คือถ้าตามไลฟ์สไตล์ของที่น้องเก่งบอกนะว่า
ครับ
ต้องการแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดี ตัวเลือกแรกๆ
ครับ
พี่ก็หมดคำพูดเหมือนกัน <laughs> มันไม่มีตัวเลือกอื่น <laughs> แต่ว่าที่จะบอกก็คือมันก็มีสิ่งที่เราจะต้องรู้เอาไว้เนาะใช่ไหม
ครับ
ก็คืออย่างนี้ก่อนที่เราว่ากันตามตรง เครื่องนี้มันดีที่สุดในคลาสอยู่แล้ว
ครับ
แต่ก็ต้องยอมรับว่า เฮ้ย ฉะนั้นว่ามันแรงเท่ากับตัวที่เป็น ROG Strix i เก้า เบอร์เดียวกันเลยป่ะ กับการ์ดจอที่เป็น สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti เลยหรือเปล่า พี่ก็ต้องบอกน้องเก่งว่ามันอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้น
อือฮึ
ซึ่งเราเข้าใจได้ มันน่ะ consume ไฟแค่หนึ่งร้อยวัตต์เท่านั้นเอง ถูกไหม
อ๋อครับ
อ่า ฉะนั้นแล้วเรื่องของตัว ซี พี ยู เรื่องของตัวการ์ดจอเนี่ย มันก็จะอัดไฟได้มีการจำกัดประมาณหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เรื่องของการระบายความร้อนอีก
อืม
แต่ว่าในเงื่อนไขเท่านี้มันดีที่สุดของมันแล้วจริงๆ แล้วก็อยากย้ำอีกทีหนึ่งตัวนี้ขายดีมากๆ
ครับ
ไปร้านไหนก็หมดถูกไหมน้องเก่งก็หามาหลายร้าน
อืม ใช่ ใช่
แล้วก็มา เรียกว่า ตกลงปรงใจกับร้านนี้ที่มีของ ก็จองเงินแล้วก็เข้ามาซื้อเลย แล้วก็เราเนี่ยก็มาถ่ายรายการนะครับเออ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปปิดท้ายกันดีกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นผมลืมพูดไปตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊ก ทู in วัน หรือว่าเป็นแท็บเล็ตนะครับ พี ซี เนี่ยก็จะมีปากกา stylus ให้ด้วยนะ รองรับแรงกดก็คือ สี่พันเก้าสิบหก ระดับ ขีดเขียนจดบันทึกวาดภาพได้หมดเลย เรียกว่าโน้ตบุ๊กเครื่องเนี้ยโหทำงานได้ค่อนข้างหลากหลายมากๆนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณร้านนะครับ Mega Direct ด้วยนะครับที่ Fortune ขายเฉพาะสินค้าที่เป็นทาง ASUS เท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าถ้าใครต้องการ ZenBook ROG Top Gaming เนี่ยมาที่นี่ครบครันแน่นอน รวมไปถึงตัว VivoBook ด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยก็ให้น้องเก่งเนี่ยเอาไปใช้งานทดลองดูนะครับว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวถ้าอนาคตอาจจะมีสอบถามเพิ่มเติมนะครับว่าเป็นอย่างไรกันนะ แล้วก็ขอปิดรายการละกันนะครับกับป้ายยาพาซื้อ ผมคิดมาตลอดรายการเลย แล้วก็ปิดตรงนี้แหละมาบอกกันทีหนึ่งนะครับ ไว้เจอใหม่ใน อี พี ต่อๆไปนะสำหรับรายการป้ายยาพาซื้อนะครับ สวัสดีครับ
ครับ